สถาบันทิศทางไทยจะเข้มแข็งและยืนหยัดในการปกป้องรักษาชาติบ้านเมืองอยู่ได้ผู้รักชาติทุกคนต้องมาร่วมกันก้าวเดิน ไปด้วยกันครับเพียงเดือนละสองร้อยบาทในการสมัครเป็นสมาชิกไทยมูฟ Exclusive Member หวังว่า เรา จะได้ก้าว ไปด้วยกันหวังว่าผู้รักชาติทุกคนจะร่วมกันยืนหยัดอยู่กับเรากราบขอบพระคุณครับ
The Truth เจาะลึกจริง
เพื่อใครกันแน่ชำแหละฝ่ายค้านเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญท่ามกลางที่ประชาชนยังลำบากย้อนจุดยืนก้าวไกลสามกีบเดินหน้ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคด้านกฎหมายพรรคพลังประชารัฐได้ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมร่วมกับรัฐสภาเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าเบื้องต้นนั้นวันประชุมร่วมรัฐสภาต้องรอนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเป็นผู้กำหนดวันนัดประชุมอีกครั้งซึ่งคาดว่าคงจะมีการหารือกันแต่เบื้องต้นน่าจะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ส่วนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับพรรคพลังประชารัฐ ได้มีการยื่นต่อประธานสภาเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาจำนวน ห้า ประเด็น สิบสาม มาตราคิดว่าน่าจะได้รับความเห็นชอบให้ผ่านตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้คือวาระหนึ่งได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งโดยมีเสียงจากฝั่งเพื่อไทยยืนยันว่าจะแก้รัฐธรรมนูญโดยจะยื่นแก้ทั้งฉบับตามมาตรา สองห้าหก ที่เคยทำเหมือนปีที่แล้วโดยไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสองการแก้รายมาตราส่วนทางด้านนายพิธาได้กล่าวว่าพรรคก้าวไกลไม่ร่วมสังฆกรรมกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่จะมีการพิจารณาในที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ยืนยันว่าพรบประชามติต้องนำมาสู่วาระการประชุมเพื่อพิจารณาเป็นอันดับแรก ล่าสุดท่านผู้ชมครับด้านของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม รักษาการหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อความใน Facebook ถึงประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญดังนี้ หนึ่ง แก้รัฐธรรมนูญเพื่อใครการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญท่ามกลางที่ประชาชนยังลำบากคำถามที่ต้องถามคือเขาจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อใครการที่จะหาคำตอบเรามาดูสิ่งที่เขาจะแก้กันหลักใหญ่ๆจะมีการขับเคลื่อนอยู่สองกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มการเมืองสามกีบที่สอดรับกันทั้งในสภาและนอกสภากลุ่มนี้ต้องการสั่นคลอนประเทศลึกๆแล้วอยากแก้ทั้งฉบับอาศัยการแก้เรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมทั้งการทำลายองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญด้วย สอง พรรคการเมืองในสภาแม้จะมีหลายประเด็นที่เสนอและยังหาบทสรุปไม่ลงตัวแต่ประเด็นอันตรายต่ออนาคตประเทศและคนพวกนี้ต้องการคือระบบเลือกตั้งจากบัตรหนึ่งใบมาสู่บัตรสองใบที่สำคัญเราต้องไม่ลืมว่าระบบบัตรสองใบทั้งรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มีการซื้อขายสส ที่มีค่าตัวขึ้นมากนำไปสู่การตั้งมุ้งการเมืองใช้เงินจำนวนมากในการเลือกตั้งประเทศจะติดลมทุนสามานมาครอบงำประเทศผ่านการเลือกตั้งและนายทุนจะมีอำนาจและเป็นผู้เลือกนายกเพื่อให้สสโหวตขณะที่ระบบบัตรใบเดียวเป็นระบบเลือกสสเพื่อเลือกนายกประชาชนจะมีอำนาจกึ่งเลือกนายกโดยตรงซึ่งต่างจากบัตรสองใบที่สสจะมีอำนาจต่อรองลดลงมามากเช่นเดียวกันปัจจัยใช้เงินในการเลือกตั้งก็จะลดลงมาด้วยประชาชนมีอำนาจมากขึ้นเพราะทุกคะแนนเสียงจะมีความหมายคะแนนจะไม่ถูกตัดทิ้ง สามารถทำให้นายทุนพรรคสอบตกยกพรรคได้พวกนายทุนพรรคจึงไม่ชอบประเด็นนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจึงพอคาดเดาได้ว่าสิ่งที่กลุ่มการเมืองและพรรคการเมืองพยายามเร่งให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญล้วนแต่ตอบสนองประโยชน์นักการเมืองและนายทุนพรรคทั้งสิ้นไม่มีประโยชน์ของประชาชนเลยแม้แต่น้อยแต่คนเหล่านี้ก็มักจะชอบอ้างประชาชนมาตลอดอย่าคิดว่าประชาชนโง่นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมแกนนำกลุ่มไทยภักดีก็ได้ยื่นหนังสือถึงประธานวุฒิสภาเพื่อคัดค้านการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พร้อมแนบรายชื่อผู้คัดค้านจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด รายชื่อ เนื่องจากเห็นว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้จำกัดเสรีภาพการแสดงออกโดยสืบเนื่องมาจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลยื่นเสนอชุดร่างกฎหมายคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกและสิทธิในกระบวนการยุติธรรมของประชาชนจำนวน ห้า ฉบับรวมถึงร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อประธานรัฐสภาโดยระบุว่าเพื่อไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองพร้อมยืนยันยังยึดมั่นและธำรงรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากว่าทางด้านของฝ่ายค้านจะยื่นแก้รัฐธรรมนูญในรายละเอียดอะไรบ้างแล้วผลประโยชน์นั้นจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากน้อยเพียงใด